สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมาแกะล้อมาจอเร็ตนี่ครับ ได้ล้อมาจอเร็ตมา 1 ล้ออยู่เซเว่นอีเลฟเว่นนะล้อละ129 บาทไปจัดกันได้นะพี่กิตได้มาเป็นรหัสนี้ครับทุกคนครับนี่ครับ BK200721 มาดูว่าล้อจะเป็นรถอะไรข้างในนะครับใครชอบแกะล้อนี่ไปซื้อได้อยู่เซเว่นครับทุกคนครับเรามาดูกันเลยวันนี้จะได้เป็นอะไรดีส่องดูแล้ว มันแน่นนะมองไม่ค่อยเห็นเห็นเป็นสีสะท้อนแวบๆก็เลยไม่แน่ใจนะเผื่อจะได้เป็น รถดีๆแรงๆกับเขามั่ง <laughs> อ่ะมาดูจะได้เป็นรถอะไรครับทุกคนครับ ฮึบ มาลุ้นกันทุกคนอุ้ยเป็นรถอะไรเนี่ยเฮ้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 ย เห็นไหมเห็นไหม มันสีเข้มจังนึกว่าจะเป็นรถทองนี่วิบวับไม่ใช่เหรอฟึบ โอ้ย นึกว่าจะเป็นแสงสะท้อนอะไร เป็นคันนี้เองนะเป็นเขียวโครเมียมสะท้อนแสงนั่นเองนะโอ้ย ตัวนี้ Aston Martin ใช่ไหมทุกคนเฮ้ย นะใช่ไหมนี่อะไร Aston Martin Vantage นะ GT8 โอ้ย Aston Martin Vantage ทุกคน นี่ นี่โอ้โหนึกว่าเป็นรถอะไรนี่เห็นโลโก้ Aston Martin ไหมไฟหน้าพลาสติกนะแต่คันนี้เขาก็แต่งมาสวยนะสีเขียวเข้มสะท้อนแสงเลยแล้วก็ตัดด้วยขอบสีเขียวสะท้อนแสงด้านล่างนะนี่แล้วก็มีขอบด้านบนนี่นะ นี่ด้านหลังก็มีโลโก้ Aston Martin แล้วก็มีตัดขอบมาด้วยแล้วก็มี paint ไฟท้ายมาด้วยนะแล้วก็คันนี้มีสปอยเลอร์ด้วยทุกคนล้อก็ยังแจ่มไม่เบานะนี่ ก็เป็นล้อขอบเงินนะล้อใหม่ขอบเงินทุกคนนะ <laughs> นึกว่าจะได้รถอะไร นะ คันนี้ยังเปิดประตูได้ด้วยทุกคนโอ้โห นะรู้สึกพี่กิจจะเคยมีนะอยู่ไหนไหนหาแป๊บหนึ่งนี่อยู่ข้างหน้านี่พอดีเอื้อมมือไปหยิบมานี่เคยมีแล้วนี่ไง นะนี่ ก็ได้มาอีกคันหนึ่งแม่โอ้โห นึกว่าจะได้รถวิบวับกับเขามั่งนะ อยู่ไหนเอามาขึ้นรถสไลด์ดิ นี่ Aston Martin นะเอามาเป็นเพื่อนกันเลยนะไหนๆก็มี2คันแล้วนะ เอา เนี่ยอ่ะ Aston Martin Vantage ครับทุกคน วิ่งคล่องวิ่งคล่องโอ้วิ่งคล่องวิ่งคล่องใช้ได้ใช้ได้นะเนี่ย พี่กิตก็เป็นได้คันนี้นะโอ้โหนึกว่าจะได้รถสีทองวิบวับครับ Aston Martin Vantage GT8 ของมาจอเร็ตครับทุกคนครับ อ่ะวันนี้ก็แกะล้อมาจอเร็ตได้เป็นคันนี้ครับ Aston Martin Vantage GT8 คันสีเขียวโครเมียมสะท้อนแสงสวยเลยทีเดียวครับทุกคนครับ ชอบก็ไปหาจัดกันได้อยู่เซเว่นอีเลฟเว่น129 บาทครับล้อมาจอเร็ตนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กินและช่องC2Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กินลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ